ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับทางผมพิพัฒน์ PPK ดั้มแม็คโครครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มื้อนี้ตอนเช้าบรรยากาศก็ ร่มเย็นครับร่มเย็นสบายครับ บางที่ก็สิมีลมเข้าใน วิดีโอแหน่ครับ เพราะว่ามื้อนี้ค่อนข้างที่สิลมแรง มื้อวานนี้ มื้อวานนี้สีครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าฝนบ่ตกครับไปตกทางอื่นพี่น้อง แดนดินอยู่แถวบ้านเขาใหญ่พู้นล่ะครับไปตกอยู่บ้านเขาใหญ่พู้นมื้อวานนี้ อยู่บ้านดอนหันแถวท่าสองคอนนี่บ่ตกครับ ตกก็สิแม่นประมาณนี้ครับดินพอลายๆนี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาติดตามโครงการสร้างบ้านใหม่ อีกมื้อหนึ่งครับ ซึ่งผมก็บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งโอ้บ่แม่นสิเป็น อาทิตย์แล้วบ่ คันว่าเป็นอาทิตย์ก็เกือบอาทิตย์แล้วครับที่บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งครับความคืบหน้า ตอนนี้ผมก็บ่ทันได้เข้าไปข้างในเลยครับอยู่ข้างนอกเนี่ยมาเห็นพร้อมกันกับพี่น้องนี่แหละ มาเห็นพร้อมๆกันนี่แหละครับ จากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้เนาะครับเนาะความคืบหน้านี่โดยสายตาแล้วนี่ก็ถือว่า ถือว่า ถือว่าไปได้หลายเติบครับ เพราะว่าตอนที่ผมถ่ายทำนี่ด้านด้านในมุกครับมุกตรงนี้นี่บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังครับเสาก็บ่ทันได้มี กระเบื้องก็บ่ทันได้ปู ไอ้ตัวราวเหล็กก็บ่ทันได้ใส่ครับ บัดนี้ผมมาบัดนี้ก็เรียบร้อยแล้วว่าเพิ่นปูกระเบื้องด้านหน้า แล้วก็ ใส่ราวเหล็ก แล้วก็มี เอ่อเสาด้านหน้าก็เป็นหินโชว์ครับเดี๋ยวพาพี่น้องสิย่างเข้าไปเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ บัดนี้มาห้องครัวห้องครัวนี่ก็ ห้องครัวที่ผมถ่ายทำตอนนั้นก็ยังบ่ทันได้ฉาบเอ้ยฉาบแหน่แล้วครับฉาบเปียงนี้เปียงนั้นแล้ว ฉาบรอบนอกแต่ว่ารอบในฉาบบ่ทันเสร็จ มาตอนนี้ก็ติดกระจก ติดกระจกทาสีครับ ทาสีแล้วข้างในบ่ทันได้รู้จักว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังไป แล้วก็ ด้านนอกด้านนอกก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังครับทันได้ปู ทันได้ปูพื้นบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังอยู่ บัดนี้มาเบิ่งรอบอาคารแหน่หนึ่งจักหน่อยหนึ่งครับรอบอาคาร เดี๋ยวพาพี่น้องย่างอ้อมก่อนครับ อ้อมเข้าแล้วบัดนี้สิพาเข้าไปเบิ่งด้านในบ้านอีกทีหนึ่ง นี่เนาะครับเนาะนี่คือตัวบ้านครับสร้าง บ้านหลังนี้กับอาคารตรงนี้ครับ ตรงนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นอาคารห้องครัวเนาะพี่น้องตัวนั้นก็ตัวบ้าน เริ่มทำการก่อสร้างวันที่ยี่สิบสองมกราครับ ยกเสาเอกเสาโท ยกเสาเอกเสาโทวันที่ยี่สิบสองมกราก็หลังจากหันมาก็พากันเริ่มสร้าง เริ่มสร้างกันมา จากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ก็สิประมาณเดือนกว่าครับ เดือนกว่าวันที่เท่าใดกะ วันนี้วันที่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบสองเดือนมีนาเนี่ยก็สิครบ ครบสองเดือนครับ ครบสองเดือน ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ถือว่าบ้านนี่ก็เดือนกว่าๆครับ เดือนกว่าๆเดือนกับอีกจักมื้อล่ะ อืม คิดเลขบ่ออกพี่น้อง <laughs> ก็สิประมาณนี้ครับ นี่ครับ เดือน เดือนกว่าๆแล้วพี่น้องนี่ประมาณนี้เนาะ อันนี้เพิ่นก็สิติดตั้งหน้าต่างครัวครับ หน้าต่างครัวเพิ่นติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ทาสี ทาสีโอเคเรียบร้อยแล้ว ได้ยินว่าเพิ่นสิเฮ็ดฝ้าพร้อมว่าซั้น เฮ็ดฝ้านำนี่ครับ เฮ็ดฝ้ารอบ รอบใน รอบในรอบนอก นี่คือตัว ตัวอาคารของห้องครัวครับ นี่อาคารห้อง ห้องครัวผมก็สิถ่ายมุมใกล้แหน่ มุมใกล้แหน่ครับ อันนี้มาเบิ่งตัวบ้านครับ ตัวบ้านนี่ก็ สีนี่ก็ถือว่า ก็ถือว่าเหลือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ขึ้นมาหยัง อ๋อ เพิ่นมาบอกเอาดินครับ มีดิน เอามาเบิ่งบ้านต่อครับ บ้านเรานี่ก็ สีนี่ก็โอเคครับ สีนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว คันบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์พู้นแหล้วครับ เกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว นี่ครับ สี ทั้งหมดนี่เป็นสีจริงครับ ถ้าเป็นสีจริง อันนี้หลังบ้านพี่น้อง หลังบ้าน หลังบ้าน ตัวนี้เพิ่นติดกล้อง ติดกล้องทั้งหมดเลยครับเนี่ย ตรง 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 ตรงนี้กล้อง นี่ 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 หม้องผมชี้อยู่นี่ครับ นี่ตัวหนึ่ง นี่ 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 นี่ครับ นี่อีกตัวหนึ่ง กล้องเพิ่นติดไว้สี่มุมครับ กล้องติดไว้สี่มุม พู้นล่ะพี่น้อง แต่ว่านี่เพิ่นสิเทคอนกรีตอยู่ครับ เพิ่นบ่ เพิ่นบ่ทันได้เทนะครับ เทคอนกรีตรอบนอกออกมาครับ ทางพู้นก็คือกัน ทางครัวตัวนี้ก็เทออกมา นี่ครับ ทางนี้ก็สิเทออกมา บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ครับ ทันได้เฮ็ด ทันได้ทำ อันนี้ด้านข้างครับ ด้านข้าง ด้านข้างก็โอเคแล้วครับ ตัวนี้เอ้า บ่ทันได้โดนมีคนมีมาอยู่ก่อนคนว่ะ <laughs> นี่ครับ นี่รังนกมันเข้ามาอยู่ก่อนแล้วนี่แหม เออเข้าท่าว่ะ นี่ครับรังนก มันได้หม้องอยู่ดีแท้ นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวโชว์ครับ โชว์ด้านหน้า โอเคครับนี่ เบิ่งแล้วก็สวยงามดีพี่น้อง สวยงามดี ตัวนี้เพิ่นก็ติดกล้องครับ นี่กล้องอีกตัวหนึ่งพู้นกล้องตัวหนึ่งครับ หมายว่าสี่มุมเลยพี่น้อง สี่มุม สี่มุม นี่ครับ อันนี้ก็ตัวโชว์ นี่ครับ ด้านข้างครับ อันนี้ด้านหน้า ด้านหน้าครับ ตรงนี้ด้านหน้า โอเคบ่พี่น้อง สวยงามบ่ บัดนี้มาวันนี้บันไดขึ้นฝั่งนี้ครับ บันไดขึ้นฝั่งนี้ อันนี้ก็ประตู ประตูทางเข้าครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นประตูทางเข้า นี่ครับ สิขึ้น ขึ้นตรงนี้ บันไดสามขั้น ขึ้นบันไดสามขั้น ตรงนี้เสานี่ เสานี่ก็ใช้เป็นหินโชว์ครับ ลักษณะคือยังหิน หินอ่อนหินอิหยังประมาณนี้แหละ หินใช้เป็นตัวโชว์ ตอนนี้ก็ปูกระเบื้องแล้วด้านหน้า เปิดบ่เนาะด้านหน้า ด้านหน้าเพิ่นบ่เปิดครับ <laughs> ด้านหน้าบ่เปิดบัดนี้คันบ่เปิดเราก็สิไปพี้แล้วบัดนี้ เข้าด้านหลังครับ ด้านหน้าเพิ่นบ่เปิด เข้าด้านหลังบัดนี้เรา ราวเหล็กด้าน ราวเหล็กด้านนอกบ่ทันได้ติดตั้งครับ คันแม่นเหลือก็สิเหลือแต่พื้นครับ เหลือพื้นแล้วก็เฮ็ดบันไดขึ้น ตรงนี้ก็เป็นประตู โอ้ บ่ทันได้เฮ็ดหยังตัวนี้แหม นึกว่ามันติดตั้งสุขภัณฑ์แล้ว นึกว่ามันติดตั้งสุขภัณฑ์แล้ว บ่ทันได้ติดตั้ง โอเคครับ เข้ามา อืม เข้าท่าอยู่พี่น้อง เข้าท่าอยู่ เข้ามา ตรงนี้ติดตั้งสุขภัณฑ์ไปนี่ อันนี้ก็บ่ได้ติดตั้งสุขภัณฑ์ ตัวนี้เพิ่นติดตั้งสุขภัณฑ์ บัดนี้ก็ยังสภาพเดิมๆอยู่ครับ ยังบ่ทันได้นั่น สภาพยังยังเดิมๆอยู่ ก็คือเดิมๆนี่คือช่วงที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปแต่ทีแรกพู้น อันนี้ อันนี้ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่หนึ่งมี มีหน้าต่างโชว์สามตัว ห้องนอนที่หนึ่งรู้สึกว่ามันสิกว้างขวางสว่างสว่างดีครับ มันสิแบบโล่งๆเป็นโปร่งๆดี นี่ครับ ออกมามันก็เป็นโปร่งดี นี่ครับเพิ่นจะล็อกตรงนี้ไว้ โอเคครับ ตัวนี้ก็หน้าบ้านแล้วครับ หน้าบ้าน ตัวนี้บันไดเพิ่นสิเฮ็ดบันไดลงไป อันนี้เป็นหน้าบ้านแล้ว ข้างบนนี่เพิ่นก็ใช้ดาวไลต์ โดยภาพรวมก็สิประมาณนี้แหละครับ ยังบ่ทันได้มีความเคลื่อนไหวเท่าที่ควรกับ อั่น วิดีโอที่ผมถ่ายไปก่อนหน้านั้นเนาะ ตอนนี้ออกมาด้านหลังครับ ด้านหลังบ้าน ด้านหลังบ้านนั่นนี่ นี่ก็ห้องห้องครัว มาเบิ่งข้างในห้องครัวกันนะเป็นมีหยังไป ข้างในห้องครัว ข้างในห้องครัวก็ลงสีแหน่ล่ะครับ ลงสีแล้วอันนี้ก็ อันนี้ก็เพิ่นก็เฮ็ดเคาน์เตอร์ครับ เป็นเคาน์เตอร์ซิงค์วางเตากงเตาแก๊สวางอิหยังหลายอย่างครับนี่วางของ ตัวนี้ออกมาก็สิเป็นด้านหน้านะครับ ตัวนี้เพิ่นก็สิเฮ็ด โอเคเนาะครับเนาะโดยภาพรวมก็สิประมาณนี้ครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ